พาคุณผู้ชมแล้วก็คุณสิริมาคุณวีริศไปกินทุเรียนดีกว่า
ครับ
พอเข้าช่วงกลางปีแบบนี้ทุเรียนภาคตะวันออกเริ่มลดลง
ค่ะ
ทุเรียนภาคใต้กำลังมานะครับ ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ มีทุเรียนที่สวนแห่งหนึ่งน่าสนใจมาก ปกติเราได้ยินชื่อของพันธุ์ทุเรียนก็จะมีหมอนทองชะนีก้านยาว แต่ว่าที่นี่มีสายพันธุ์ที่ชื่อว่าเบญจพรรณด้วยที่มาของชื่อน่าสนใจมากครับ พนักงานของสวนทุเรียนกำลังช่วยกันเก็บลูกทุเรียนที่สุกกำลังดีภายในสวนที่ตำบลมะขามเตี้ยอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีนะครับ ส่งให้กับลูกค้าที่สั่งซื้อทั้งทางออนไลน์และผ่านทางโทรศัพท์ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นลูกค้าประจำแล้วก็ลูกค้าที่บอกกันปากต่อปากที่ชื่นชอบทุเรียนของสวนแห่งนี้ ซึ่งเป็นทุเรียนอินทรีย์ด้วยนะครับ นายไพศาลตันจรูนอายุ ห้าสิบสอง ปีเจ้าของสวนเล่าให้นักข่าวเราฟังว่าสวนแห่งนี้ได้รับการส่งต่อมาจากญาติที่ปลูกทุเรียนไว้ เก้าสิบ ต้น แล้วทุเรียนแต่ละต้นคุณผู้ชมอายุนี่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบห้า ปีเลยนะ มีทุเรียนหลายสายพันธุ์
ครับ
หมอนทองชะนีก้านยาว แล้วก็สายพันธุ์ที่ชื่อว่าเบญจพรรณ นักข่าวสงสัย เอ๊ะไม่ค่อยได้ยินนะชื่อนี้
ค่ะ
ทำไมถึงเรียกว่าทุเรียนสายพันธุ์เบญจพรรณมันเป็นทุเรียนพันธุ์อะไร
ค่ะ
พี่ไพศาลบอกว่าที่เรียกว่าเบญจพรรณเพราะจำไม่ได้ว่าต้นนี้มันพันธุ์อะไร
อ๋อ
ไม่รู้ว่าหมอนทองก้านยาวชะนีอ่ะอ่ะชื่อเบญจพรรณเลยละกัน
ครับ
ประกอบกับดูลักษณะภายนอกแล้ว ก็แยกไม่ออกอยู่ดี
อืม
มันเหมือนเป็นทุเรียนที่แบบกลายพันธุ์เนี่ยนะคุณผู้ชมดูหน้าตามันดู
อา ไม่รู้เป็นหมอนทอง
ส้มๆนะ
ไม่รู้เป็นชะนี หรือเป็นอะไรกันแน่
นี่ต้องเป็นหมอนส้มอ่ะ
อ
อา
สีมันออกทองแบบส้มๆนิดนึง
า
หรือมูซันคิง
หรือเปล่า อ่าใช่ผสมมูซันคิงด้วยหรือเปล่า
ค่ะ
เออ
อ่าเป็นทุเรียนเบญจพรรณไปละกันนะครับเนื้อดีไม่ค่อยมีเป็นแบบใยอะครับมันก็จะครีมหน่อยนะครับเนื้อจะคล้ายไอศครีมเลยแล้วมันมีสีเขาเรียกว่าสีขมิ้น
อ
อ
อ่า
า
า
สีขมิ้นหวานกำลังดีลูกค้าถูกใจมากเขาบอกว่าในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวเตรียมนำทุเรียนเบญจพรรณเนี่ยไปขยายพันธุ์แล้วก็ทำเป็นธุรกิจมากขึ้นกว่านี้อีกครับ
คือไม่รู้จักมันไง แต่พอไม่รู้จักเราก็ดูใน Google เช็คดูเออมันตรงกัน ทีนี้ลูกค้าถามเราก็ตอบเออเบญจพรรณเพราะเราไม่รู้รู้จักชื่อเขา
อืม
เห็นว่าเนื้อมันอร่อย เนื้อมันหวานมันรสชาติอร่อยมาก
นี่ก็ตอบตรงๆก็ก็ไม่รู้จักอ่ะ
เออ
มันต้นพันธุ์อะไรไม่รู้เพราะบางต้นนี่ปลูกกันมา เจ็ดสิบแปดสิบ ปีแล้ว
ครับ
นะไม่รู้กี่รุ่นแล้วนะครับปีนี้คาดว่าสวนทุเรียนแห่งนี้จะให้ผลผลิตไม่ต่ำกว่า สาม ตันนะครับแล้วก็ขายในราคา หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
โอ้โฮ ราคาดี
แต่นี่คือราคาหน้าสวนไงต้องบินไปกินที่สุราษฎร์หรือเปล่าแล้วก็เก็บตามออเดอร์ทุกวันส่งให้กับลูกค้าที่อยู่ในภาคต่างๆสั่งทางออนไลน์ก็ได้หรือว่าโทรไปสั่งก็ได้เช่นเดียวกันครับ
ครับ อืม ครับ อ่า ต้องฝากคุณเชอสารหน่อยแล้วในฐานะผู้เชี่ยวชาญทุเรียน
ครับ นะ
ไปพิสูจน์หน่อย ตกลงเป็นชะนีหรือหมอนทอง
ไม่เคยกินเหมือนกันนะ
ปีนี้ยัง
สี
เออ
ไม่ได้กินทุเรียนจริง
นี้
ๆ จัง ๆ เลยนะคะ
พูดจริง
ครับ
<chuckles> จริงๆ
ๆ จัง ๆนะ
จัง ๆ คือหมายถึงว่าซื้อมารับประทานเองจริง ๆ จัง ๆอะไร
อ
ครับ
อย่างงี้นะคะ
า
ก็คือเหมือนแบบว่าเวลากินเนี่ยค่ะ ก็คือกินกับเพื่อน
อา
อา
อา แต่ว่ากินจริง ๆ จัง ๆ นี่ยังไม่เคย
ครับ
ว่าจะลองสักหน่อยก่อนที่จะหมดฤดูทุเรียนภาคตะวันออกนะคะ
ครับ
ผมชอบนิยามการพูดถึงคำว่ากินจริง
<chuckles>
ๆ จัง ๆ ของคุณสิริมามากเลยเนาะ คือไปกินกับเพื่อน
ครับ
ค่ะ
เออ
แต่กินกับเพื่อนที่ว่าเนี่ย เพื่อนกิน หนึ่ง พูที่เหลือเรา
ช ไม่ใช่เพื่อนกิน
<chuckles>
หนึ่ง ลูก เราก็ขอมาสักเม็ดหนึ่ง อะไรอย่างงี้
อ๋
อา
นะคะเป็นต้นค่ะคุณผู้ชมอะ
อ ครับ
ครับ